มีเงินทองเอาเข้าน้ำแก่พระเจ้าประสงค์ให้ทานแก่ผู้ใดผู้ท่านผู้มีบุญมีคุณต่อเราอย่างบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณแก่เรามากน้อยให้ทานเพื่อบูชาคุณท่านนี่ก็เรียกเป็นทานประเภทหนึ่งประเภทหนึ่ง แล้วการให้ทานคือความเสียสละ ที่จะมาเป็นทานได้ต้องตัด จากความตระหนี่ถี่เหนียวซึ่งมันฝังจมอยู่ภายในจิตใจมันไม่ไปสร้างหาความดีสมบัติอันใดแหละ เราเป็นผู้สร้างมาหามาแต่มันเป็นผู้มีอำนาจกุมอำนาจเอาไว้หมด เราอยากจะนำสมบัติที่ได้มามากน้อยไปทำบุญให้ทานมันก็กีดก็ขวาง อยู่ในเงื้อมือของนั้นเพราะอำนาจป่าเถื่อนของความชั่วนั้นโดยลำดับไป จึงการทำความดีจึงทำได้ยากการทำได้ยาก และบางรายก็ไม่ทำบางรายฝืนทำก็เรียกว่าสู้กับกิเลสความชั่วช้าละมกความดีก็เป็นของเรานี่การให้ทานมีหลายประเภทนะเราจะอธิบายให้ฟังเพียงย่อๆพอเข้าใจเท่านั้น นี่การรักษาศีล ศีลก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายรักษาจริงๆเราเป็นตัวศีลเราเป็นตัวศูนย์อยู่กับตัวของเราไปของเราเอง รับศีลจากพระไปเรียบร้อยแล้วก็ไปทำลายให้หายศูนย์ไปหมดไม่มีศีลติดตัวเหลือแต่ความคึกความขนองความเฟื่องเฟ้อเหิงลืมบาปลืมกรรมลืมศีลลืมธรรมไปเสียสิ้น นี่เรียกว่า รับศีลไปเพื่อความเสียทำความเสียหายแก่ตน ศีลเป็น <coughs> สมบัติอันล้นค่าสำหรับเราให้พากันรักษาให้ดีปานาสัตว์มีชีวิตทุกประเภทเขารักชีวิตของเขา เหมือนกันกับเราเราท่านท่านนี่แหละไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันแม้เป็นมดเป็นแมงตัวเล็กขนาดไหนก็ตามเขารักชีวิตของเขาโดยไม่ไปลองไปศึกษาแล้วเรียน ความเป็นความตายจากผู้ใด ก็ตามแต่ธรรมชาติอันนี้เป็นธรรมชาติที่ซาบซึ้งถึงใจสัตว์ทราบทั่วหน้ากันความรักชีวิตจิตใจของตนท่านว่านัตถิอัตตะสมังเปมังความรักอื่นใดเสมอตนไม่มี เมื่อความรัก อื่นสิ่งใดไม่เหมือนรักตนแล้วก็ให้พยายามรักษาตนด้วยการประกอบคุณงามความดี สัตว์ทั้งหลายอย่าไปทำลายเขา เขารักชีวิตเราก็รักชีวิตต่างคนสมัครสมานเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วโลกก็สงบร่มเย็น อาทินนา อันนี้ก็ฟังกันมานานแล้วนะ สมบัติเงินทอง ที่เราเป็นเจ้าของคุ้มครองรักษาอยู่นั้นมีจำนวนมากน้อยมีความรักสงวน ว่าเป็นของตนเสมอกันหมด ถ้าหยิบให้กันด้วยความพออกพอใจจะ เป็นมากหรือน้อยก็ตามเป็นหมื่นแสนแสนเป็นล้านล้านพออกพอใจทั้งผู้ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งผู้รับไป สิริมงคลมหามงคลย่อมเกิดแก่ผู้ให้นอกจากนั้นผู้รับไปยัง ได้รับความเมตตาชุ่มชื่นเบิกบานภายในจิตใจนี่ให้กันด้วยเจตนา ถ้า ไม่ได้ให้ไปฉกไปลักเอานี้อย่าว่าสมบัติอันใหญ่โตอะไรเลยแม้แต่เข็มเล่มเดียว ไปขโมยไปลักไปฝ่าฝืน คุมอำนาจเอาของเขาเขาไม่พอใจ ฆ่ากันก็ได้เพราะความเสียใจ เนื่องจากเข็มเล่มเดียวนี่เท่านั้น มันขึ้นอยู่กับหัวใจจึงขอให้พากันรักษาหัวใจซึ่งกันและกัน อย่าฝ่าฝืนอย่าล่วงเกินอย่าทำลายจิตใจของกันกันจากวัตถุทั้งหลายที่ได้มาไม่เป็นประโยชน์อันใดเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้กาเมสุมิจฉาจารนี่เป็นตัวร้ายแรงมาก ไม่มีใครที่จะซัดมองทะลุเหมือนพระพุทธเจ้ามองดูเหล่านี้ไม่มีวันมีคืนไม่มีวันจืดวันจาง มีแต่วันหมุนติ้วติ้วถ้าไม่มีธรรมฉุดลาก สกัดลัดกั้นเอาไว้แล้วพวกนี้ตกนรกทั้งเป็นกันทั้งนั้นเพราะอำนาจแห่งกามกิเลส กามกิเลสคือราคะตัณหา ความคึกความคาขนองมันผลักดันจิตใจให้เป็นไปได้ต่างๆทำความชั่วช้าละโมกอย่างไม่คาดไม่ฝัน แต่อำนาจของกิเลสมันผลักดันให้ทำได้ให้เสียคนไปได้ จมลงไปกลายเป็นคนไม่มีค่าสร้างแต่กองทุกข์แต่ตัวเอง แล้วผลอันนี้ที่ท่านแสดงไว้ในธรรมก็ว่าเป็นโทษอย่างรุนแรงทีเดียว กาเมสุมิจฉาจารเป็นของสำคัญ เราอยู่ร่วมกันนี้ก็คือกาเมสุมิจฉาจาร เป็นเจ้าอำนาจอันยิ่งใหญ่ อยู่ภายในจิตใจทุกคน เราจึงต้องระวังรักษา ตัวนี้ให้อยู่ในความพอดีพอดีอย่าให้เป็นน้ำล้นฝั่ง ถ้าเป็นน้ำล้นฝั่งเมื่อไหร่เป็นไฟเผาโลกทั้งนั้นแหละพากันระมัดระวังรักษาให้ดีผัวก็ให้รักษาน้ำใจเมียเมียให้รักษาน้ำใจผัวใจผัวกับใจเมียเป็นใจคน ใจ ต่อใจมารวมกันแล้วเป็นผัวกับเมียเพราะหนึ่งว่าเป็นอวัยวะเดียวกัน อย่าแต่ต้องทำลายจิตใจของกันและกันด้วยการลักลอบไปทำความไม่หาจะเป็นฝ่ายผัวก็ตามฝ่ายเมียก็ตามเป็นฝ่ายที่